เราจะได้รับองค์ความรู้วิชาการต่างประเทศด้านการตรวจเงินแผ่นดินจากช่องทางใดบ้างครับ
This is the I A O Podcast. Global Progression, Local Solution.
ผมว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอม และนี่คือ The Report Podcast ในรายการย่อโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศ Podcast ที่จะพาทุกท่านท่องโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศในเวลาสั้นๆครับ ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับ The Report Podcast ในรายการย่อโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศ รายการที่จะพาทุกท่านท่องโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศในเวลาสั้นๆครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอม หรือเบียร์นะครับ กลุ่มวิชาการต่างประเทศ สำนักการต่างประเทศครับ ในครั้งที่แล้วนะครับ ได้ชวนทุกท่านพูดคุยกันเรื่องของประโยชน์ขององค์ความรู้วิชาการต่างประเทศนะครับ ที่ได้นำมาพัฒนาในรูปแบบต่างๆ ทั้งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการตรวจเงินแผ่นดิน คู่มือ แนวทางปฏิบัติ หลักเกณฑ์มาตรฐานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เป็นการสนับสนุนให้ท่านผู้บริหารและข้าราชการเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ ได้ทำหน้าที่อย่างมั่นใจนะครับ มีความเชื่อมั่นว่างานของสำนักการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยจะเป็นไปได้โดยสอดคล้องกับมาตรฐานสากลนะครับ และสร้างความเชื่อมั่นให้สู่ผู้มีส่วนได้เสียของสำนักงานทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะหน่วยรับตรวจที่จะได้มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีจากการปฏิบัติตามข้อเสนอแนะ จากการตรวจสอบและงานอื่นที่เป็นงานที่เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับงานตรวจสอบ เช่นการให้คำปรึกษาแนะนำการตอบข้อหารือของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเมื่อมีการปฏิบัติตามคำแนะนำของสตง.แล้วนะครับโครงการภาครัฐต่างๆ ย่อมมีวินัยการเงินการคลังนะครับ โครงการภาครัฐที่ให้บริการสาธารณะนะครับ ก็ย่อมเกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพ และเมื่อโครงการของภาครัฐดีขึ้นนะครับ แน่นอนครับ ผู้ใช้ประโยชน์ก็คือประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินนะครับ ก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากการได้รับบริการสาธารณะที่ดีขึ้นของภาครัฐด้วยครับ ทีนี้อยากจะชวนทุกท่านพูดคุยกันนะครับว่าแล้วองค์ความรู้ด้านการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศที่เป็นประโยชน์เท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายไทยหรือบริบทไทย เราจะหาองค์ความรู้ดังกล่าวมาได้อย่างไรบ้าง แน่นอนครับ องค์กรตรวจเงินแผ่นดินทั่วโลกต่างก็พยายามนะครับแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อที่จะพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจว่างานการตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยจะตอบสนองต่อบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงไป และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามครับ การแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวิชาการตรวจเงินแผ่นดินระหว่างกันเนี่ยย่อมต้องคำนึงถึงทรัพยากรที่มีอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าในการที่จะหารือเดินทางหรือการประชุม แลกเปลี่ยนองค์ความรู้เนี่ยย่อมต้องใช้ทรัพยากรนะครับทั้งคนทั้งเวลาและก็ทั้งเงินงบประมาณนะครับและแน่นอนครับเงินงบประมาณก็มาจากภาษีประชาชนทั้งสิ้นนะครับในส่วนขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินไทยเรามีนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินระยะยาวนะครับรวมถึงนโยบายการตรวจเงินแผ่นดินประจำปี ที่ท่านคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินท่านได้กำหนดซึ่งนโยบายดังกล่าวนะครับก็เป็นหมุดหมายสำคัญนะครับที่กำหนดทั้ง ทิศทางทั้งผลสัมฤทธิ์และก็การพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินที่เราจะมองไปข้างหน้าและปฏิบัติภายใต้นโยบายดังกล่าวไปด้วยกันนะครับ แน่นอนครับในหลายประเด็นเป็นการตอบสนองต่อบริบทโลกที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยเฉพาะประเด็นเกิดใหม่นะครับหรือที่เรียกว่า emerging issue เช่นปัญหาเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศปัญหาสังคมผู้สูงวัยหรือ aging society การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการตรวจเงินแผ่นดินนะครับเช่นปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ รวมถึงการสนับสนุนรัฐบาลนะครับให้บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติซึ่งเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติหรือ เอส ดี จี นะครับ Sustainable Development Goals เป็นต้นครับ ในประเด็นต่างๆเหล่านี้นะครับหลายเรื่องเป็นเรื่องใหม่มากไม่ใช่ใหม่เฉพาะขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินไทยเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องใหม่ของประชาคมชาวตรวจเงินแผ่นดินโลกอย่างไรก็ตามครับแต่ละประเทศก็มีจุดแข็งนะครับจุดเน้นถือว่าเป็นความเก่งความชำนาญใน field ในลักษณะการตรวจหรือว่าหัวข้อที่ตรวจสอบนะครับมีประสบการณ์ที่ยาวนานหรือมากกว่าองค์กรตรวจเงินแผ่นดินอื่นๆตรงนี้เองนะครับที่เป็นจุดที่จะทำให้พวกเรานะครับชาวสตงทั่วโลกมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันโดยศึกษาว่าองค์กรตรวจเงินแผ่นดินชาติไหนเก่งอะไรนะครับแล้วเราก็จะมีการคุยกันมีการแลกเปลี่ยนกันในที่สุดครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีคำกล่าวที่ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีหรือ there is no such free lunch เพราะฉะนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่อยู่ๆจะไปขอแลกเปลี่ยนองค์ความรู้โดยที่ไม่ได้มีอะไรไปแลกเปลี่ยนเขานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงการโน้มน้าวนะครับให้องค์กรตรวจเงินแผ่นดินอื่นๆคล้อยตามแล้วอยากจะเข้ามาหาเราอยากจะมาคุยกับเราหรือว่าเราไปคุยกับเขาแล้วเขาอยากคุยกับเราเราจะต้องมี soft power ซึ่ง soft power นะครับก็เป็น keyword เป็นคำที่ค่อนข้างที่จะมีคนพูดถึงกันในประมาณปีที่แล้วนะครับที่น้องมิลลินะครับได้ไปแสดงคอนเสิร์ตที่อเมริกาแล้วก็มีการนำข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปทานบนเวทีทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับขายดิบขายดีแล้วก็เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับ นอกจากน้องมิลลิแล้วนะครับก็ยังมีน้องลิซ่าแห่งวง Blackpink อีกนะครับที่ครั้งหนึ่งเธอเคยแนะนำเรื่องอาหารโปรดของเธอนะครับก็คือลูกชิ้นยืนกินที่หน้าสถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ก็ทำให้คนอยากไปเที่ยวบุรีรัมย์นะครับอยากไปทานตามรอยของน้องลิซ่าด้วยต้องยอมรับครับว่าทั้งข้าวเหนียวมะม่วงของน้องมิลลินะครับแล้วก็ลูกชิ้นยืนกินของน้องลิซ่านะครับถือว่าเป็น soft power ที่เป็น สิ่งที่โน้มน้าวนะครับให้คนทั่วสารทิศอยากจะลองทานอาหารไทยอยากจะลองข้าวเหนียวมะม่วงอยากจะเดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อไปทานลูกชิ้นยืนกินสิ่งเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นพลังอำนาจละมุนนะครับที่ทำให้ทุกคนอยากจะเข้ามาท่องเที่ยวไทยนะครับมาชิมอาหารไทยมาเที่ยวบุรีรัมย์ในประเด็นนี้ที่ผมพูดมาผมอยากจะเปรียบเปยนะครับว่าเมื่อน้องมิลลิมีข้าวเหนียวมะม่วงน้องลิซ่ามีลูกชิ้นยืนกินแล้วอะไรล่ะที่เป็น soft power ขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินไทย ที่จะทำให้องค์กรตรวจเงินแผ่นดินชาติอื่นๆนะครับอยากจะคุยกับเราอยากจะเข้าหาเรา หรือว่าอยากนำองค์ความรู้วิชาการต่างประเทศในหัวข้อนะครับหรือว่าลักษณะงานที่เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์สูงมามอบให้แก่เราในส่วนนี้นะครับต้องเรียนทุกท่านเลยว่าข้าวเหนียวมะม่วงหรือว่าลูกชิ้นยืนกินในเวอร์ชันของสตงเราก็คือองค์ความรู้และประสบการณ์ของพี่น้องชาวตรวจเงินแผ่นดินทุกท่านนี่แหละครับต้องยอมรับครับว่าในหนึ่งร้อยเจ็ดปีย่างหนึ่งร้อยแปดปีที่ผ่านมานะครับบรรพชนคนตรวจเงินแผ่นดินนะครับรวมถึงพี่น้องชาวตรวจเงินแผ่นดินทุกท่านได้สั่งสมประสบการณ์การตรวจสอบและสร้างคุณค่าและประโยชน์ให้กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับหลายเรื่องเรามีจุดแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตรวจสอบองค์กรปกครองท้องถิ่นการตรวจสอบจัดซื้อจัดจ้างหรือว่าการตรวจสอบรายงานการเงินนะครับซึ่งถือว่าเป็นการตรวจสอบหลักขององค์กรตรวจเงินแผ่นดินไทยที่เรามีประสบการณ์มายาวนานสิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นองค์ความรู้และก็เป็นมุมของประสบการณ์ของพี่น้องชาวตรวจเงินแผ่นดินที่ถือเป็น soft power นะครับที่ทำให้สตงหลายๆประเทศอยากจะเข้ามาคุยกับสตงไทยนะครับเรียกได้ว่าเป็นสตงที่เนื้อหอมเพราะว่าเขามีความต้องการนะครับในการใช้องค์ความรู้ในลักษณะงานที่เราเชี่ยวชาญแต่เขายังมีจุดอ่อนอยู่มีตัวอย่างที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็เป็นกรณีประมาณสามปีที่แล้วนะครับท่านกรรมการตรวจเงินแผ่นดินท่านสรรเสริญพลเจียกนะครับท่านเป็นหัวหน้าคณะสตงไทยนะครับเพื่อเดินทางไปที่สตงเนปาลเพื่อที่จะพูดคุยกับท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนปาลในเรื่องของการขอการสนับสนุนให้สตงไทยนะครับดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารองค์การสถาบันการตรวจสอบสูงสุดนานาชาติหรือว่า อินโทไซ นะครับรวมถึงการสร้างความร่วมมือเพื่อขอการสนับสนุนและก็ร่วมงานในส่วนของการตรวจสอบการสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของสหประชาชาติหรือว่า Sustainable Development Goal หรือว่า เอส ดี จี Audit นะครับซึ่งสตงเนปาลถือว่าเป็นสตงที่มีความก้าวหน้ามากนะครับในการตรวจสอบประเด็น เอส ดี จี ดังจะเห็นได้จากโครงสร้างขององค์กรนั้นมีโครงสร้างที่เป็นหน่วยงานนะครับที่ทำหน้าที่ตรวจสอบเกี่ยวกับ เอส ดี จี เลยหรือว่า เอส ดี จี Audit Unit ในการเดินทางไปครั้งนั้นนะครับทางองค์กรตรวจเงินแผ่นดินไทยก็ได้หาข้อมูลนะครับแล้วก็พบว่า ประเทศเนปาลนะครับเพิ่งประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ประเทศเนปาลจะมีองค์กรปกครองท้องถิ่น ก่อนหน้าที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าว ประเทศเนปาลมีการปกครองเพียงรัฐบาลส่วนกลางกับส่วนภูมิภาค ดังนั้นจึงถือเป็นความท้าทายของประเทศเนปาลนะครับ รวมถึงสตงเนปาลเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าสตงเนปาลเนี่ยไม่เคยตรวจสอบองค์กรปกครองท้องถิ่นเลย เราจึงเห็นจุดที่จะสามารถโน้มน้าวจิตใจ หรือว่าความสนใจของสตงเนปาลได้ โดยในการเจรจานะครับ ท่านสรรเสริญพลเจียกนะครับ ท่านกรรมการตรวจเงินแผ่นดินก็ได้เอ่ยปากกับท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนปาลนะครับ ในขณะนั้นคือท่านมิสเตอร์ดังเกาได้พูดถึงเรื่องของการที่ประเทศไทยเรามีองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์การตรวจสอบองค์กรปกครองท้องถิ่นอย่างยาวนาน แล้วก็ในการนี้นะครับทางสตงไทยเนี่ยเราพร้อมที่จะสนับสนุนสตงเนปาลอย่างเต็มที่นะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนองค์ความรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งแน่นอนครับหลังจากที่มีการเจรจาดังกล่าวนะครับ ก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง เพราะว่าทางสตงเนปาลนะครับ โดยท่านผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินเนปาลนะครับ ท่านก็ให้การสนับสนุนนะครับ สตงไทยอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับ แล้วก็ทั้งประเด็นของการสนับสนุนให้สตงไทยเป็นกรรมการบริหารของ อินโทไซ รวมถึงการให้การสนับสนุนการศึกษาวิจัยร่วมนะครับ แล้วก็การพัฒนาการตรวจสอบประเด็น เอส ซี จี ซึ่งเป็นจุดแข็งของเนปาล ตัวอย่างนี้เองนะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ อยากนำเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ว่าองค์ความรู้ต่างประเทศต่างๆที่นำมาพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินไทย ถือว่าทุกท่านมีส่วนสำคัญจริงๆนะครับเพราะหากไม่มีองค์ความรู้และประสบการณ์นะครับ รวมถึงผลงานการตรวจสอบที่ต่อเนื่องและยาวนานที่ท่านบรรพชนคนตรวจเงินแผ่นดินได้ทำมารวมถึงพี่ๆน้องๆชาวตรวจเงินแผ่นดินได้ทำมา เราก็คงไม่มี soft power นะครับ ที่จะไปโน้มน้าวให้องค์กรตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศแลกเปลี่ยนหรือว่าให้องค์ความรู้กับเรา เพราะว่าในขณะเดียวกันเราเป็นผู้รับเพื่อนำองค์ความรู้ต่างประเทศมาเป็นทางลัดในการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินของเราแล้ว ในขณะเดียวกันเราก็เป็นผู้ให้เพื่อที่จะมอบสิ่งดีๆนะครับ อันเป็นองค์ความรู้ที่เราสั่งสมมาให้แก่องค์กรตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศนะครับ ถือว่าเป็นการร่วมมือกันในประชาคมคนตรวจเงินแผ่นดินนะครับ เพราะองค์กรตรวจเงินแผ่นดินไม่ว่าจะจัดตั้งมาในรูปแบบใด หรือว่าจะอยู่ในชาติใดจะเรียกว่าอย่างไร ก็จะมีหน้าที่ในทำนองเดียวกันนะครับ คือการตรวจสอบเพื่อสร้างวินัยการเงินการคลังที่ดี รวมถึงการตรวจสอบเพื่อให้โครงการภาครัฐนะครับ เกิดผลสัมฤทธิ์และมีประสิทธิภาพ เพื่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินจะได้ใช้ประโยชน์จากโครงการ หรือว่าบริการสาธารณะต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็อยากให้พี่น้องชาวตรวจเงินแผ่นดินทุกท่านนะครับ ทั้งที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและทำหน้าที่สนับสนุนขอให้ทุกท่านภูมิใจนะครับ เพราะว่านอกจากงานของท่านได้สร้างคุณูปการแก่ประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินในประเทศไทยที่เรารักแล้ว งานของท่านประสบการณ์ของท่านยังมีส่วนช่วยนะครับ องค์กรตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศให้ไปทำหน้าที่คนตรวจเงินแผ่นดินในประเทศนั้นๆ เพื่อสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนในแต่ละประเทศด้วย เรียกได้ว่านอกจากทุกท่านจะสร้างคุณูปการให้กับชาติไทยแล้ว ทุกท่านยังมีส่วนร่วมนะครับในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ สำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้า ฝากทุกท่านกดติดตามและกดกดกระดิ่งเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดทุกตอนของ The Report Podcast ของเรานะครับ และนอกเหนือจากรายการย่อโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศ สำนักการต่างประเทศกำลังจะมีรายการอื่นๆตามมาอีก ก็จะเป็นรูปแบบใดก็ขอให้ทุกท่านติดตามในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมว่าที่ร้อยเอกปิติคุณนินถนอม กับรายการย่อโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศ รายการที่จะพาทุกท่านท่องโลกการตรวจเงินแผ่นดินต่างประเทศในเวลาสั้นๆ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ